อ่าวันนี้นะคะจะมาดูว่าใช้เครื่องนวดหน้าเพื่อนแนะนำมาว่าใช้ดีมาก เพราะว่าเอาไว้ลดใต้ตาตรงนี้ค่ะ ลดให้มันแบบไอ้ที่ส่วนที่คล้ำอ่ะให้หายคล้ำไป โดยเห็นบอกตอนนี้เด็กมหาลัยเหมือนเขาฮิตมากเลย ก็เลยลองเอามาใช้ดูดูดีว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามันลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก ไม่ต้องไปหาร้านหมอละ เนี่ยใช้ตัวนี้แหละใช้ได้ประจำโอเค แล้วพอเสร็จเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะใช้ครีม ใช้ครีมทำความสะอาดหน้า เดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งเดียวก่อนนะคะ นี่แบบนี้ พอออกมาก็เปิดเครื่อง เป็นอย่างนี้นะคะ เครื่องเป็นอย่างนี้ พอเสร็จก็นวดครีมที่ทาไว้ไปรอบๆหน้าเลย นวดไปเรื่อยๆ ประมาณ ห้านาที ดูเหมือนจะใส่ครีมเยอะไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก แล้วพวกสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้านะคะจะออกมา พวกแบบที่แบบทาเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะหลุดออกมาหมดเลย เดี๋ยวอีกห้านาทีเจอกันนะคะ พอดีทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วมาเช็ดครีมกัน เช็ดครีมให้ออกให้หมดนะคะ เพื่อจะไปใช้ครีมบำรุงบำรุงต่อว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่สิ่งสกปรกออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นพวกแป้งที่ทาไปก่อนหน้านั้น ว่ามีสิ่งสกปรกออกมาจริง พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มการนวดหน้าเลยดีกว่า โดยการใช้ครีมบำรุงอะไรก็ได้ บีบพอประมาณ แปะครึ่งหน้าก่อนนะคะ ลองก่อน แล้วก็ใช้เครื่องนี้ในการนวด เปิดเป็นเลเวลสอง ก็เริ่มนวดเลยใช้ครีมไล่นวดเลย จะรู้สึกว่าอุ่นๆ อุ่นๆ แล้วมีอะไรสั่นๆตรงหน้า อันนี้คือทำเพื่อ ยกกระชับหน้าให้มากขึ้นนะคะ ให้หน้ารู้สึกเต่งตึงมากขึ้น นวดไปสักพักหนึ่งค่ะ จะรู้สึกว่าไอตัวนวดอุ่นมาก มันช่วยให้รูขุมขนเล็กลงด้วย อ่าพอเสร็จครีมจะเริ่มแห้งแล้วค่ะ เหมือนครีมจะหมดแล้ว แล้วก็เพิ่มครีมเข้าไปอีก ทาครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แล้วปรับเลเวล อันนี้เป็นเพื่อให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้น ทำให้หน้าใสและหน้าเนียนมากขึ้นค่ะ อันนี้มันจะเริ่มไม่ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ ไม่เท่ากับตอนแรก <laughs> มีสีหลายสี นวดเน้นสิ่งที่ สิ่งที่เราอยากเน้นนะคะ ว่าตรงไหนที่ค้ำอย่างใต้ตาหนู รู้สึกว่าค้ำมากเลย นวดนวดนวดเข้าไป โอเค ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเช็ดหน้ากัน เช็ดสิ่งที่สกปรกออกไปนะคะ แล้วมาเทียบหน้ากันว่าดูดีว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูจากสิ่งไอ้ที่ตรงไม่ได้ทำนะคะ นี่ใต้ตาจะคล้ำมาก รู้สึกว่ารอยลึกตรงนี้จะลึกกว่า นี่มันเริ่มหายลึกละ ถ้าทำบ่อยๆมันคงจะดีขึ้น หน้าค่ะ ความใสก็ดูเทียบจากนี้นะคะ มันจะไม่สว่าง แต่นี่มันจะสว่างมากกว่า เริ่มดีขึ้นละ ถ้าลองทำหลายๆรอบมันคงจะดีมากกว่านี้ ค่ะ นี่ก็เสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะคะ อ่า งั้นเจอกันใหม่ บ๊ายบาย